Test run นะครับ Mazak Quick Turn หก ที นะครับ Control เป็น Mazak Tone T-PLUS นะครับ ตัวนี้ได้ทั้งสอง option นะครับ เป็น option อย่างดีเลยก็คือสามารถ Mazak Control อ่า Conversation นะครับ ถามตอบ แล้วก็สามารถใช้ในส่วนของ EIA ISO code ได้นะครับ สามารถเขียนโปรแกรมแบบ G code แบบ FANUC ได้ด้วยนะครับ เป็น option หายาก หัวจับขนาด ห้า นิ้วนะครับ เป็น option ของ SMW Auto Box นะครับ ความเร็วให้ถึง เจ็ดพัน รอบนะครับ แรงบีบให้ถึง ห้าสิบหก กิโลนิวตันเลยนะครับ พร้อมออปชัน TOOL PRESETTER นะครับ ตัวนี้เราสามารถดูอ่า Trace Mode นะครับ ดูการกลึงเนี่ยครับ ดู toolpath ได้เลยนะครับ ว่ามีดเราเดินไปยังไงนะครับ อันนี้กำลังเก็บละเอียด เราจะมั่นใจได้นะครับว่า กราฟิกของเราเนี่ย มันจะเดินพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเราจะมั่นใจเรื่องเรื่องของอุบัติเหตุ ซึ่งสามารถป้องกันได้นะครับ นะครับแต่ผมขอลอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Rapid Feed ตอนนี้เป็นการเก็บ finish นะครับ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Spindle ตัวนี้เป็น Direct Built-in นะครับ เพราะฉะนั้น torque มาเต็ม แล้วก็ไม่ต้องคอย Service Maintenance เรื่องสายพานนะครับ จบโปรแกรมแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ All Erase Part Shape และ Start ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Spindle ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Feed Cut อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค พอประมาณนะครับ ขอบคุณครับ